โอ้ ดูนะครับพลังข่วนของ210นะ KOMATSU 210 MO นะครับ รถขุดขนาด21 ตันนะครับของค่าย KOMATSU แหมเป็นอันตักดินใส่ดำนะครับ แต่ไปเจอกองแข็งนะครับ เจอหินนะครับผม แม่คลิปนี้เราลงทุนมากนะฝุ่นเยอะนะครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งนะครับ เอาละครับ FTR 240นะครับ กันใน10 ล้อใหญ่นะครับออกล้อใหญ่นะครับหัวไปนะครับ ตักใส่ออกล้อใหญ่นะครับผม โอ้ KOMATSU PC 210นะครับหรือว่า M0 ใช้เครื่องยนต์6สูบนะครับ เทอร์โบก็ไม่เร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ 1,750 รอบนะครับต่อนาที ปั๊มก็ KOMATSU นะครับ มีกรองดักฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับรุ่นนี้ กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ โอ้ยแม่ฝุ่นเยอะครับ เป็นดินทรายนะครับผม แม่ตักดินทรายนี่ฝุ่นเยอะนะครับหน้าแรงนะครับ คันนี้นี่สดๆร้อนๆนะครับเพิ่งลงมาเช้านะครับ ช่วงล่างนี่ล้อเลอร์7 ลูกนะครับแกเรีย2 ลูก มีกาดโซ่ ใบแตก80 เซนนะครับ พุ่งกีนี่1 คิวนะพุ่งกี บูมามก็เสริมเป็นเหล็กพิเศษนะครับ เสริม3แจก แม่ดูนะครับว่าแข็งแค่ไหนนะครับดูเอานะครับ แม่ต้องเลือกตักเอานะครับ มองเป็นหินเป็นก้อนเลยนะครับหินข้างล่าง โอ้ แม่ แข็งแค่ไหนก็อยู่ครับ แม่แข็งมากครับ เป็นหินทรายนะครับ เฮ้ย โอ้เดี๋ยวแกจะต่อยดินครับ เดี๋ยวเราหามุมก่อน นี่เป็นตัวเจาะแข็งเลยนะผมค่ายKOMATSUนะครับ210แม่เสียงเครื่องยนต์นี่เป็นเอกลักษณ์นะครับ พ้นแล้วครับ น่าจะพ้นดินแล้วนะครับตรงนั้น มันเป็นหินทรายนะครับเป็นดินทราย เหมาะกับมาดินนะอันที่ต้องใช้พละกำลังนะครับ210 KOMATSU นะครับ ก็จะปรับพื้นที่นะครับน่าจะเป็นพื้นที่สร้างบ้านนะครับ แบบตอยดินนะครับ อันนี้เป็นงานแรกเลยนะครับที่เจ้า KOMATSU PC 200 10 MO นะครับมาทำนะครับ นี่เราอยู่ในโซนอำเภอวังวิเศษนะครับ แรงดีครับไม่ต้องตามไม่ต้องพูดถึงเลยนะพละกำลังนะครับ20เหลือเฟือนะครับ165แรงม้านะครับ ถือว่าเยอะนะครับแรงม้าเยอะ6สูบปั๊มนี่ใหญ่นะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับบองก KOMATSU นะครับ บางกอก KOMATSU เซลประเทศไทยนะครับจัดจำหน่ายเพียงผู้เดียว ก็ไว้ทดลองกับ ได้นะครับที่ศูนย์นะครับ KOMATSU นะครับใกล้บ้านท่าน ติดต่อสอบถามได้นะครับผมก็สนใจนะครับแต่ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ วันนี้อยากได้แล้วกันนะครับ เสียงเครื่องยนต์นี่ดังเปราะนะครับติดใจ แฟนล้อเหล็กหลายคนนะครับแฟนรถขุดนะครับ โดนใจวัยรุ่นไปเลยนะครับเสียง แม่งเป็นดีไซน์นะครับ ครับก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ